ครับ
อ่า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อพ่อชื่อว่าไหนครับผม
นายทองนาคแสงสุวรรณ
อ๋อครับผมพ่อพ่อเป็นอย่างนี้นี่ครับผม
อดีตพ่อเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านเคยเป็นกำนันเคยเป็นประธานบริหารอบตสมัยแรก
ครับ
พ่อหลักก็เคยเป็นรองนายกพ่อพ้นมาละแล้วทางสำนักงานเทศบาลเขาแม่ประจำอยู่นี่
ครับ
เป็นมัคคุเทศก์เล่าเรื่องธาตุก่องข้าวน้อยให้นักเรียนนักศึกษาฟัง
ครับผม
ครับนี่แหละคือธาตุก่องข้าวน้อยขาแม่ ตั้งอยู่บ้านตาดทองตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร อยู่ห่างจากจังหวัดยโสธรไปตามทางหลวงหมายเลขยี่สิบสามระหว่างยโสธรคำเขื่อนแก้วยโสธรอุบลราชธานีประมาณเจ็ดกิโลเมตร จากถนนลาดยางเข้ามานี่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเขตโบราณสถานที่เขาขึ้นทะเบียนได้มีซ้ำนั่นที่พวกพ่อปลูกไม้ประดับอ้อมอยู่นั่น
ครับผม
เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานกับห้าสิบเก้าตารางวาตั้งอยู่กลางทุ่งนามีความสูงเท่ากับนกเขาเหินก็คือนี่แหละนกเขาบินขึ้น
ครับ
คือสูงสิบเอ็ดเมตร
ครับผม
สร้างในราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบสี่ที่กรมศิลปากรเขาเขียนไป
ครับ
พอดีเขามากผมก็พอก็เลยถามมาแล้วจะรู้ได้ไงว่ากี่ปี เขาก็เลยบอกว่าศตวรรษหนึ่งละมาร้อยปีแล้วเอาร้อยคูณยี่สิบสี่ ถ้าร้อยคูณยี่สิบสี่มาได้สองพันสี่ร้อยปี
ครับ
แต่นักท่องเที่ยวบางท่านบางคนพอได้ยินมาสองพันสี่ปัจจุบันนี้ มันพุทธศักราชสองพันห้า
ครับ
เข้าใจว่าเกิดมาได้ร้อยกว่าปี ถ้าร้อยกว่าปีมันสิบ่มีธาตุก่องข้าวน้อย พอเมืองไทยมีโทษอาญาแผ่นดินมานี่มันเกือบจะกี่พันปีแล้วถ้าเกิดในช่วงร้อยกว่าปีเขาจับติดคุกแต่มือแรกขาแม่บ่ได้ก่อบ่ได้สร้างและอีกอย่างหนึ่งเฒ่าปู่ของพ่อนี่อายุเก้าสิบสามปี ตอนนั้นพ่อเรียนหนังสืออยู่ปสองแปดปี พอถามมาปู่ก่องข้าวน้อยไปสร้าง เราบอกว่ามึงมาถามกูเห็นอย่างกูเกิดมากูก็เห็น
ครับ
พ่อกูก็เห็นปู่ย่าเกิดนี่มันมันเป็นร้อยกว่าปี ที่นี่จนมาถึงปัจจุบันนี้มันจะมีการบูรณะสองแซมสามเทือ
ครับผม
ครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยการมาถากมาถางเอาเครือไม้เอาต้นไม้ออกมัดหุ่มเอาเบิดบอยผู้ดูแลเป็นป่าทึบ
ครับ
วางเบงมากไม่มีใครกล้าเข้ามา
ครับผม
ครั้งที่สองปีสองพันห้าร้อยหกพายุดีเปชั่นมาละต้นไม้ใหญ่หักไปผ่านยอดยอดขาวๆนั่นเฮ็ดไม้นั่น
ครับผม ครับ
ปกติแล้วมันจะมีก่องข้าวน้อยของจริงเป็นแฝนอยู่หัน
ครับ
เพราะจะยอดหักก่องข้าวน้อยมันตกลงมาน้ำกันกับยอดตกมาแล้วก็มาปฏิปต่อเอาเชือกเอาปอผูก
ครับ
มันก็พอเบิ่งได้แต่ด้วยความคิดความอ่านของคนเฒ่าคนแก่ยุคนั้นเพิ่นมาเอาไปเก็บไว้วัด ถ้าเป็นจังเฮาสมือเนี่ยเฮาไปเฮ็ดเป็นกระจกครอบเรามาตั้งไว้นี่ให้ลูกให้หลานได้เห็นได้ฮู้แต่พอทั้งวัดมาสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่กับกวดทิ้งไปเลย
ครับ ครับผม
แค่นี้พอกรมศิลปากรเขามาเฮ็ดยอดใหม่ เฮ็ดยอดแล้วให้เขาเอากองเขาไม้ขึ้นไปเขาบอกขึ้น
ครับ
เขาบอกว่าขึ้นไปแล้วมันเป็นการหลอกประชาชนไม่ใช่ของเก่าไม่ใช่ของเดิมนะเขาสายหลอกป่าใจ
ครับผม
ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองข้อปูนมาฉาบจากตรงกลางลงมาฐานล่าง นั่นพี่เขาเลี้ยวเห็นไปขาวๆนั่นคือฉาบปูนใหม่ จับเหลี่ยมใหม่บ่ขวมบ่หงายใหม่เพราะว่าฐานมันเล่าเขาอย่าล่มคือถัดพนม
ครับ
ตรงกลางขึ้นไปหายอดมันยังเป็นของเดิมคือฉาบด้วยดินทำด้วยดินเพราะว่าสมัยนั้นมันปูนซีเมนต์บ่มี
ครับ
แบบที่นี่อุโมงค์พระทั้งนาที่เขากราบเขาไหว้อยู่อันนี้บ่ได้เกิดมาพร้อมก่องข้าวน้อย อันนี้สร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ปูนโดยปูนซีเมนต์นี้แล้วนี่โดยผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านตะท้องครับก่อนๆเนี่ยเพิ่นเห็นน้องมากราบมาไหว้ขึ้นสู่มือนี่
อืม
เพิ่นเข้าใจว่ามากราบมาไหว้เห็นอย่างคนบาป
ครับ
เพิ่นคิดว่าเฮามาไหว้ลูก
ครับ
ก็เลยพากันมาสร้างอุโมงค์พระสร้างพระนี่ไว้เพราะเฮาได้กราบได้ไหว้แต่ความเป็นจริงแล้วที่เฮาไหว้นี่คือเฮาไหว้แม่เฮาบ่ได้ไหว้ลูก
ครับ
ลูกเพิ่นก่อเจดีย์ครอบศพแม่เพิ่นแล้วเพิ่นไปบวชอยู่วัดธงบ้านสะเดา มรณภาพคาบผ้าเหลืองไปเลยแล้วมีเจดีย์ของเพิ่นอยู่หันอันนึงทออันตัวน้อยนี่แต่ว่าของเดิมมันพังไปแล้วเพิ่นเอาปูนขึ้นใหม่เฮ็ดจิกซุมื้อเฮ็ดเอาปูนเฮ็ดขึ้นใหม่
อ๋อ
นั่นคือของลูก
ครับ
นี่คือของแม่ และอีกอย่างหนึ่งหลักศิลาจารึกมันเป็นภาษาขอม
ครับผม
กรมศิลป์เขาแปลเป็นไทยเสร็จเรียบร้อยอยากเอาตั้งไปทั้งหน้าหน้าพระนี่
ครับ
ให้เขาได้อ่านให้เขาได้เห็นได้ฮู้แต่เขาบอกว่ามันเป็นวัตถุที่ประเมินราคาไม่ได้ บางครั้งอาจจะเป็นศูนย์บาทแต่บางครั้งอาจจะเป็นสิบล้านยี่สิบล้านแต่เขาย่านนั้นเสีย
ครับ
เขาเลยไปเก็บเองที่นี่เนื้อหาสาระเดี๋ยวพ่อเอาเอกสารไง
ครับผม
ต่อมาหมันมานั่งต่อ
ครับผม
ที่นี่เนื้อหาสาระความเป็นมา มันเกิดจากครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่งเพิ่นมีกันอยู่สามคนแม่ลูก แม่เพิ่นน่ะชื่อสาจะมาให้เอิ้นยาสา
ครับ
ลูกผู้ใหญ่ชื่อบุญตาน้องผู้ขาแม่นี่ชื่อท่องมา เนื่องจากบางคนยุคนั้นสมัยนั้นมันนามสกุลบ่มี ถ้านี้นามสกุลคือเขาซุมื้อนี่บ่แน่อาจมีพี่มีน้องหรือมีญาติสืบมา สาเหตุที่น้องได้ฆ่าแม่เพราะหยังเพราะว่าเป็นกำพร้าพ่ออ้ายก็เลยไปบวช
ครับ
พอไปบวชแล้วอยู่ต่อมามันเป็นบรรพระแม่ก็เลยทำเทศสำหรับกับข้าวไปถวายพระถวายวัดซะก่อนก็จะกลับมาหาน้องอยู่หน้าละมันสวยมีซ้ำนี่แต่ในหนังนั้นมันมีลูกมีนางเอกด้วยพร้อม
ครับ
ดังดังคำก่อนที่พ่อแจกให้เดี๋ยวพ่อยานให้ฟัง
ครับ
ชีวิตเขาเป็นชาวนาหาเลี้ยงชีพแต่เช้ารีบเริ่มแรกแบกคันไถ พร้อมเจ้าทุยลุยน้ำเดินตามไปกำลังใจมีเพียงแม่แก่ชรา ตั้งแต่เช้าถึงสายจนงายแก่คอยทางแม่ส่งข้าวเฝ้าคอยหาเมื่อไรหนอแม่จะเอากล่องข้าวมาเพราะไถนาเหนื่อยอ่อนร้อนกายแม่มาถึงเบิ่งมองกล่องข้าวน้อย อุตสาคอยข้าวน้อยนิดผิดใจหลาย หิวแสนหิวข้าวหิวข้าวตาก็ลายข้าแม่ตายสิ้นชีพรีบนั่งกินข้าวไม่หมดจดจ้องมองศพแม่ หันมาแลข้าวยังเหลือเมื่อมองผินอิ่มข้าวแล้วแม่จ๋าน้ำตารินแม่มาสิ้นชีวาวายตายเพราะตนตรงท้ายๆเขาสำนึกบาปกรรมที่ทำผิด ครั้งจิตรู้สึกสำนึกผลจึงสร้างธาตุกองข้าวน้อยคอยเตือนตนให้ฝูงชนมาล้างกาบวิญญาณเข้าใจเข้ามา ตั้งแต่เช้าถึงสายจนง่ายแก่บ่
เข้าใจครับผมครับ
เออ เขาเศร้าคนที่สายคนเขาง่ายง่ายแก่กับแม่ไปส่งเขาสวย
ครับ ครับ ครับสายสวยไปแล้วนะครับผม
อันนี้คือความเป็นมา นอกเหนือจากนี้แล้วมันยังมีใบเสมาโบราณลงลาเบิ่งใบเสมาว่าทางไหนนั่น
อ่าอยู่หม้องไหนครับ
นั่นจะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มละสามละสามนะ
ผมบ่ได้เบิ่งครับผมเราต้องกลับไปเบิ่งครับ
นอกจากนี้มันยังมีใบเสมา
ครับ
ใบเสมานี่มันจะเกิดก่อนธาตุกองขน้อยอยู่สองร้อยปี
ครับ
คือเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีห้าหกรัฐมนตรีมหาดไทยเพิ่นมาเปิดงานบั้งไฟยโสธรเพิ่นออกมานี่
ครับ
ท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณท่านบอกว่าพ่อผมเป็นนักโบราณคดี
ครับ
ถ้าใบเสมาที่มีดูกตรงกลางหรือมีรูปหอกรูปดาบบังเอิญนี้ในธาตุกองขน้อยนี่มีหมด
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเวลาเราไปเที่ยวแล้วเราไปเจอที่ไหนถ้ามีรูปร่างลักษณะแบบนี้มีดูกตรงกลางหรือมีรูปหอกรูปดาบให้เราเข้าใจเลยว่าเกิดพร้อมกับสมัยพุทธ
อืม
พุทธยันตี สองพันหกร้อย ปี
ครับ
ที่เกิดก้อนธาตุของเราอยู่สองร้อยปีแต่ถ้าหากว่าเขาไปเจอแล้วมันบ่มีดาบบ่มีหอกบ่มีดูกมีตรงกลาง
ครับ
ให้เขาเข้าใจว่าเขาเลียนแบบดัดแปลง ที่นี่แต่ตามหลักมันแล้วใบเสมานี่มันจะเป็นเขตพัทธสีมาวัด
ครับ
ส่วนมากเขาจะไปเห็นอยู่ในวัดหน้าโบสถ์หรือว่าหน้าศาลานั่นมา
ครับ
เรามันมีสองแผ่นที่ปักอยู่ข้างหน้าธาตุของเขาน้อยนี่
ครับ
ปักแล้วคล้ายๆเขาว่าเป็นแนวเขตบ่โบสถ์กับศาลาก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นวัดร้างมาก่อน
อาจ
แล้วเอาศพแม่มาไว้วัด ที่นี่ กรมศิลปากรมันมาขุดค้นทางโบราณคดีมาขุดอยู่ในนี่สี่หลุม
ครับผม
ตอนมาขุดมันได้ยินไอ้มันมาขุดหลุมแรกขุดอยู่ใบเสมาวางซื้อต้นตาลนี่มันยังรู้จักว่าใบเสมานี่สั้นยาวซ้ำใด
ครับ
พอมันขุดลงไปได้แค่เมตรยี่สิบน้ำมันทะลักออกมาขุดต่อบ่ได้
อ๋อ
หลุมที่สองอยู่ข้างกำแพงเมตรยี่สิบน้ำทะลักขุดต่อออกบ่ได้ขุดต่อบ่ได้ หลุมที่สามอยู่ใต้โฮมโพน
ทางคุณเหรอ
เออโพนโพน
ครับ
ขุดเมตรยี่สิบน้ำมันทะลักขุดต่อบ่ได้พอหลุมที่สี่อยู่ข้างเจดีย์หน่อยๆหลุมนี่ขุดลงไปเมตรห้าสิบเป็นหยังบ่มีน้ำ
ครับ ครับ
แต่ไปเจอหมอใส่กระดูกคนโบราณอยู่สี่หมอกับอีกหนึ่งขวดโหล ปกติแล้วเขาเจาะบาดาลมันจะสิบเจ็ดเมตรมันจะเจอน้ำ
ครับผม
แต่นี่เมตรยี่สิบมันจะออกน้ำเพราะหลุมที่สี่นี่หลุมสุดท้ายนี่เมตรห้าสิบ
ครับ ครับ
น้ำบ่ออกแต่ไปเจอหมอคนใส่กระดูกคนโบราณอยู่สี่หมอกับอีกหนึ่งขวดโหลพอดีมันมาขุดมันได้ยินพ่อบอกให้พวกนักเรียนเด็กน้อยนักเรียนนักศึกษาฟังมา
ครับ
อาจจะเป็นวัดร้างมาก่อนพอมันไปเจอหมอกระดูก
ครับ
มันก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นวัดร้างเหมือนตาพูดจริงๆด้วย
ครับ
อืมนี่คือความเป็นมา
ความเป็นมา
ไปทายเบิ่งไปเบิ่งหรือไปเสียมาจะอยู่กลุ่มละสามเบิด
ครับผม ครับ
อยู่หน้าโบหน้าธาตุนี่ก็มี
ใบเสมานครับอันตัวนั้นนะครับเนาะ
เออเออนั่นละ
ครับ
อ่า
โอ้อันนี้คือความเป็นมาหมดแล้วเนาะครับ
ครับนี่คือความเป็นมาของธาตุกองขน้อย
อ๋อ ครับผม
ที่นี่เขาเห็นสร้างมาว่าเพื่อนหลายๆบ่อยแน่
ครับสงสัยอยู่ครับผมมันไปถาม
มันอันที่นี่มัน คือ เขาจะมาขอ
ครับ
มีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวสารพัดปัญหาที่เขามี
อ๋อ คือมามาบ่นมาขอประมาณนี้บ่
เป็น มาขอมาขอมาบ่นไปนั่นคือมาขอ
ครับ
คือมันไอ้แบบว่า มีลูกมีหลานจะไปสอบเป็นเจ้าเป็นนายเจ็บไข้ได้ป่วยสารพัดปัญหาที่เขามีค้าขายบ่ดีขายทีขายทางบ่ได้
ครับ
มีพี่มีน้องมีลูกมีหลานแต่งงานสิบปียี่สิบปีบ่มีลูกขอมีลูกหลานเจเล่บ่การงานขอแต่ว่าอย่าลืมเอิ้นยาสาปูท่องเจดีย์ใหญ่นั้น
ครับ ครับ
ที่นี่มันมีสองกรณีบัดหนึ่งถ้าเขาบอกว่าสำเร็จแล้วลูกหลานสิมาเลี้ยง
ครับ
ถ้าว่ามาเลี้ยงนี่เขาจะกินกับข้าวสองอย่าง
สองอย่างคือ
ซกเล็กถ้วยหนึ่งต้มเนื้อถ้วยหนึ่งข้ามหมากสองข้ามยาสูบสองม้วนเหล้าขาวนี่จะซื้อเป็นเปียกหรือซื้อเป็นขวดน้อยมากข้าวน้ำกล้วยกล้วยจะมาเป็นหน่วยหรือมาเป็นหวีแต่ถ้าเขาบอกว่ามาเลี้ยงนี่เขาต้องมาเฝ้าวันพุธ
เช้าวันพุธ
ถ้าวันพุธพุธเดี๋ยวสิมันตรงกับวันพระเขาบ่ต้องมา ทีนี้ถ้าเขาบ่อยากมาเลี้ยงบัดแต่ก่อนๆมันจะมีสร้างบางหัวควายหมูหมาเป็ดไก่
ครับ
เต็มจนหล่นจนเหลือจนว่ามีหว่างว่างถึงทั้งนอกทั้งใน
ครับ
ที่นี่กรมศิลปากรเขาบอกให้ว่างเขาให้เก็บออกมันหนักมันสุดมันลาวนั่นพวกพอเจ็บบอกเบิดสี่ห้าเดือนขึ้นหลังที่ผ่านมาเบิดบ่มีจับตัว
ครับ ก็เลย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันพวกกี่เตรียมอีกคือเก่า
ครับ
เพียงเอามาโตใหญ่กว่าเก่าซ้ำค่อยหน่อยมันยืนอยู่ทั้งหน้า
ครับ
ปาที่นี่ให้เขาเปลี่ยนเป็นแต่เขาบอกจะมาเลี้ยงเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นแล้วเขาบอยว่างแล้ว
ครับ
ก็เลยให้บอกว่าถ้าสำเร็จแล้วลูกหลานอยู่พวงมาไล่ดอกไม้สดจักพวงเก่ามามันแห้งเขาเจ๊บอก
ครับ
อันที่สองถ้าเขาบอกว่าสำเร็จแล้วลูกหลานจะเป็นกองเข่า
ครับ
กองเข่าน้อยหรือกองเข่าใหญ่จักกองเก่ามา
ครับ
อันที่สามเนี่ยถ้าเขาบอกว่าสำเร็จแล้วลูกหลานจะซื้อผ้าซิน
ครับ
เสือข้อกระเช่าเถ่าผู้ยิ่งเถ่าผู้ชายกางเกงขากล้วยเสือข้อกลมออกจากนี้เอาไปผู้เฒ่าคนใจเขาได้บุญสองต่อ
ครับ ครับ
อันสุดท้ายถ้าเขาบอกว่าสำเร็จแล้วลูกหลานเดียวกันมาซอยพัฒนาปรับปรุง
ครับ
จักบาท
ครับ
จักร้อยก็บ่ไปแต่อันหลังเนี่ยเขาจะเอาหลาย
ครับ
เขาจะว่ามันง่ายถึงเกิดประโยชน์ก็กัน
ครับ
สี่อย่างอันหลังที่บอกว่ามานี่บริเกี่ยวกับวันพุธบาทนี่ข้ามปีก็ได้
ข้ามปี
ขออย่างเดียวคืออย่าลืมเลือกเอาใดอันหนึ่งอันนี้คือความเป็นมากของสร้างมากหัวกล้วย
ครับ ครับ ครับผม
เออ
ครับ
เบิดแค่นี้
หมดแล้วขอบคุณพ่อหลายๆครับผมนี่ครับ
ครับ สามบาทเอาไปบัตร ลูกหลานมาจะใส่นี่
มาแต่อันละเอียดครับผมน้องหนองพอกพนมย่อยครับ
บ่